สวัสดีค่ะ อดใจรอกันไม่นานเลยใช่ไหมคะ กับโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ไทย เพื่อสู้กับสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ Covid-19 จัดทำขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรธานี ใน EP ที่ 3 นี้เป็นที่น่าสนใจที่สุดเลยค่ะ น้ำผึ้งมีความภูมิใจที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ร่วมโครงการของเรานะคะ ไปพบกับคุณศิรมณีโชติวัน หรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ ขิงผงชงละลายศิรา OTOP กันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้ำผึ้งพาทุกคนมาที่บ้านโพนสูงนะคะอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้เรามาเยี่ยมผู้ประกอบการที่ทำขิงผงชงละลาย ซึ่งขิงตอนนี้เป็นเครื่องดื่มสำคัญสำหรับยุคโควิดระบาดแบบนี้นะคะ เป็นการดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะ เพื่อที่จะป้องกันสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโควิด เดี๋ยวเราตามไปดูผู้ประกอบการกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะศิรมณีโชติวันนะคะ ก็ศิราก็ได้ค่ะ ก็เป็นตัวแทนของกลุ่มนะคะ วิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรมยั่งยืนสุขสบายเนาะ แล้วก็ในนามของนะคะ ชื่อแบรนด์ก็ศิรา OTOP นะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของเรานั้นก็มี จากธรรมชาติ แล้วก็มีหลายชนิด ซึ่งตอนนี้ก็จะนำตัวอย่างมาบางส่วนนะคะ มีทั้งตัว ขิงผงชงละลายของเรานะคะ ซึ่งจะเป็น ผลิตภัณฑ์นางเอกเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของการต้านโควิดได้ดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะตัวขิงเนี่ยค่ะ เราจะคัดสรรพิเศษนะคะ ซึ่งมีความปลอดภัยสูงมากเลยนะคะ ขิงของเราจะมาจากสวนซึ่งเป็นสวนเกษตรอินทรีย์นะคะ เราจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ ในเรื่องของ การที่เรามีในพื้นที่ของเราด้วยนะคะ เราจะรู้และก็ในกระบวนการผลิตของเรานั้นก็จะปลอดภัยแล้วก็มีความเข้มข้นของตัวสมุนไพรสูงมากนะคะ ขิงนะคะ ช่วยในเรื่องของก่อนอื่นเลยนะคะฆ่าเชื้อนะคะ ต้านหวัดได้ดีมากๆ แล้วก็ในเรื่องของ ระบบย่อยของเรานะคะ ลดกรดนะคะบรรเทาการกรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการขับไขมันด้วยนะคะ ถ้าเราทานผสมกับน้ำมะนาวนะคะ อันนี้จะเป็นขิงถ้าจะให้โดดเด่นแล้วก็มีสรรพคุณสูงจริงๆนะคะ จะเป็น ขิงพื้นบ้านนะคะ เราจะมีแหล่งผลิตของเราหรือสวนของเรานะคะ ที่เราดูแลเป็นพิเศษนะคะ เราจะมีการควบคุมในเรื่องของการให้ เราจะไม่ให้ปุ๋ยเคมีนะคะเราจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะคะแล้วก็ เศรษฐกิจพอเพียงซึ่งจะเน้นในเรื่องของการพึ่งตนนะคะปริมาณที่เราทานนะคะก็3 ช้อนชานะคะ3ช้อนชาต่อน้ำ1แก้วนะคะ ท่านที่เป็นเบาหวานก็สามารถทานได้นะคะถามว่าทำไมส่วนผสมของเรานะคะหลักๆก็จะมีตัวขิงเนาะตัวขิงแล้วก็ ตัวน้ำตาลแดงนะคะ น้ำตาลแดงจะเป็นน้ำตาลที่ไม่ผ่านการฟอกขาวนะคะจะมีความปลอดภัย นะคะแล้วก็แพทย์เองก็แนะนำให้ ใส่น้ำตาลแดงในกระบวนการผลิตด้วยเพื่อ น้ำตาลแดงจะเป็นตัวทำละลายแล้วก็ดึงสรรพคุณของขิงให้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็จะไม่เป็นอันตรายด้วยเพราะว่าในกระบวนการผลิตนั้นนะคะค่าน้ำตาลจะลดลงนะคะสามารถทานได้เลยนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่100 บาทนะคะปริมาณ260 กรัมนะคะคุ้มมากๆนะคะราคานี้ นะคะสามารถติดต่อได้นะคะที่เบอร์นะคะ095ค่ะ101แล้วก็9578นะคะ
ตอนนี้นะคะน้ำผึ้งขับรถมาไกลมากเลยค่ะจากจังหวัดฉะเชิงเทรามาที่อุดรธานีนะคะ 7-8 ชั่วโมงได้เลยรวมรถติดแล้วด้วยเนาะรู้สึกแบบเมื่อยโขบไปหมดเลยค่ะนี่แล้วน้ำผึ้งก็มาเจอตัวนี้ เป็นน้ำมันไพลเชียงเพ็งนะคะ ที่เอาตัวนี้มานำเสนอเพราะว่ารู้สึกว่าพอเราดมไปแล้วเนี่ยมันจะหอมมาก หอมมากนะคะแล้วก็เวลาน้ำผึ้งปวดเมื่อยตรงนี้น้ำผึ้งก็จะใช้ฉีด <laughs> พุง มันจะหอมอะรู้สึกว่ามันหอมแล้วก็ สดชื่นมากเลยค่ะพอได้กลิ่นหอมแบบนี้นะทำให้น้ำผึ้งนึกถึง ผู้ป่วยโควิดอะค่ะที่เวลาเขา มีไข้เนาะเขาก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วก็ ต้องการแบบผ่อนคลายน้ำมันตัวนี้น้ำผึ้งว่าช่วยได้เพราะว่าพอเขามีกลิ่นหอมเนี่ยช่วยในเรื่องของการหอมระเหยนะคะมีท่านผู้ประกอบการนะคะแนะนำว่าถ้าเราอยากจะหอมแบบ บำรุงระบบลมหายใจแล้วเนาะให้สูดดมเข้าไปแบบนี้ฉีดใส่มือแล้วก็ หอมผ่อนคลายมากเลยเดี๋ยวเราไปเยี่ยมกลุ่มสมุนไพรเชียงเพ็งนะคะจังหวัดอุดรธานีกันดีกว่าค่ะไหนๆมาถึงที่แล้วเนาะเราไปดูกันว่าการผลิตขั้นตอนแล้วก็ประวัติความเป็นมาของเขาเนี่ยเขาไปได้สูตรดีนี้มาจากไหนดีจริงๆค่ะตามน้ำผึ้งไปดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางอาภรณ์ชาดวง ประธานกลุ่มสมุนไพรเชียงเพ็งค่ะ
สวัสดีค่ะ นางทองนาคลาวงศ์รองประธานค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสำราญคล่องแคล่วเป็น ปฏิคมค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวัชรินทร์ชาดวงครับ เป็นสมาชิกฝ่ายการตลาดครับผม วันนี้เราจะมีการสาธิต ทำน้ำมันไพลครับ น้ำมันไพลนี้ก็ เราได้เรียนรู้มาจาก โครงการราชดำริเขาหินซ้อน เมื่อเราไปเห็นสวนสมุนไพรเรา อยากจะพัฒนา ผลิตภัณฑ์น้ำมันไพร เราก็ได้เอา หัวน้ำมันไพรนี่ครับมา ปลูกกันก่อนครั้งแรกพอปลูกเสร็จเรียบร้อย เราใช้ประมาณอยู่ที่
ไว้2 ปี
2 ปีครับผมเราถึงมากัน
ขาว
มันจะได้เป็นลักษณะนี้เป็นน้ำมันอย่างนี้นะ
นี่คืออะไรคะ
นี่คือ
อันนี้ป๊อกปลีนอันนี้เป็นน้ำมันละกำ
นี้อะไรนี่ มีน้ำมันละกำ
เอากระบุนก่อนก็จะตักให้
พอมัน น้ำมันไพร ต้นตำรับน้ำมันเหลืองน้ำมันเขียวน้ำมันอะไรเนี่ยต้นตำรับถ้าจริงๆก็นั่นก็ไพรเป็นหลักเลย แต่ส่วนผสมนะส่วนผสมนี้ทุกคนจะผสมอะไรบ้างบางคนก็ผสมหลายอย่าง
แล้วแต่สูตร
แล้วแต่สูตรใครสูตรมันบางเจ้านะอยากจะให้เย็นก็ใส่ กระบุนเมนทอนเข้าไปมากๆแล้วก็แอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ย
เราเยอะ ก็ไม่ดีด้วยล่ะ
สีจะเย็นป๊าบเลยนะ
ได้ไพรบริสุทธิ์ ผสมเสร็จแล้วออกงานมาจะเป็นสีสวยแบบนี้
อ๋อพอเย็นแล้วก็จับกรอกใส่ขวดได้เลยนะคะ
ค่ะ
หอมมากค่ะคุณแม่ หอมหอมอย่างนี้เราไม่ได้เป็นโควิดแน่
ใช่ โอเค
เรามาแวะกันที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีกันอีกสักนิดนะคะ ทราบมาว่าที่นี่มีคุณหมอสมุนไพรหรือแพทย์แผนโบราณที่มีของดีรอแนะนำพวกเราอยู่ค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะสวนสมุนไพรตำรับไทย OTOP อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีโดยการส่งเสริมจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรธานีนะคะในส่วนที่เราร่วมโครงการก็มีนะคะที่เป็นสมุนไพรที่ ช่วงนี้นะคะเกิดการระบาดของ Covid-19 เราก็เลยส่งผลิตภัณฑ์ที่เข้าร่วมได้นะคะ หรือเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยขับเชื้อหรือต้านเชื้อได้ก็คือเป็นสบู่นะคะอาบน้ำหรือชำระร่างกายล้างหน้าได้นะคะจะเป็นสมุนไพรขับพิษนะคะจะมีนะคะส่วนที่ส่วนประกอบนะคะก็คือมีส่วนของเบญจกรณีผงนะคะช่วย ขับ สมานแผลนะคะต่อต้านเชื้อนะคะ แล้วก็จะมีขมิ้นนะคะตัวขมิ้นชันแก้ผดผื่นคันสมานแผลนะคะก็ตัวที่เอกหน่อยก็จะเป็นตัวรางจืดนะคะจะมีรสเย็นนะคะช่วยขับล้างสารพิษสารเคมีนะคะตัวกลีเซอรีนเราจะ500นะคะ เทใส่โถก่อน กลีเซอรีนกำลังละลายนะคะค่อยๆคน ก็ใช้สัดส่วนของ ตัวน้ำสมุนไพร อยู่ที่ไอ้นี้ช้อนนี้เป็น1ช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
1ช้อนโต๊ะใช้1ช้อนโต๊ะครึ่ง นะคะ แล้วก็เพิ่มด้วย ตัวสารฟองเข้าไปอีกนะคะ ประมาณ 2ช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
พอตัวสบู่เราเทเสร็จแล้วนะคะพอเย็นแล้วก็เราก็แกะออกมาจะเป็นลูกก้อนแบบนี้นะคะแล้วก็เข้ามาแพ็กเกจแล้วก็นะคะเข้าถุงแล้วก็ติดสติกเกอร์จะในรูปแบบก้อนของแบบนี้แล้วทีนี้ราคาที่เราขายกันณเวลานี้นะคะแต่ เราขายอยู่ที่ติดข้าง ไอ้ก้อนอยู่ที่65แต่เวลานี้เป็นช่วงโปรโมชั่นเป็นช่วงที่ดีอะค่ะก็คือ3ก้อน100 บาทก็ติดต่อเบอร์โทรได้ก็คือ 0869944941
ในที่สุดเราก็มาถึงผู้ประกอบการท่านสุดท้ายของโครงการเราแล้วนะคะ ที่นี่คือศูนย์เรียนรู้ป่าสมุนไพรอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี โอ้โห ที่นี่มีแต่สมุนไพรเต็มไปหมดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านพัฒนาการอำเภอหนองแสงนะคะ
นี่ได้
ได้อะไรมาเยอะแยะเลยคะ
สมุนไพรเลยค่ะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะพี่ก็จำไม่ได้พี่
ว่านสาวหลง
อ๋อบ้านสาวหลง
หนุมานประสานกาย
อ๋อโอเค
ฟ้าทลายโจรปลอดโควิดแน่นอนค่ะ
โจร จ้าโอเคจ้า
สวัสดีครับ ผม นายหลูปัสสาเป็นหมอพื้นบ้าน ประจำศูนย์เรียนรู้ ชุมชนร่วมแบบต้นกรุงเลยครับหมู่3
สวัสดีครับ ผม นายเหรียญแสงทิ ทับกรุงหมู่3เป็นปราชญ์ชาวบ้าน เรื่องสมุนไพรประจำศูนย์เรียนรู้ ชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง
เห็นมีฟ้าทลายโจรตอนนี้นี่โควิดกำลังมาเลยค่ะคุณพ่อ
ครับครับ
นอกจากฟ้าทลายโจรแล้วเนี่ยเรามีสมุนไพรทางเลือกอื่นไหมคะที่จะช่วย ต้านโควิดหรือว่าช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยด้านโควิดอะค่ะ
ครับมีครับนี่ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือก
ค่ะ
ต้านโควิด ไข่โควิดนี่เหรอ
ค่ะ
ไวรัสโคโรนานี่เหรอ
ค่ะ
มียาสองตัว ฟ้าลายโจร ก็ โควิด
ค่ะ
ต้านโควิด
ค่ะ
เลยรักษาพร้อม ทั้งต้านทั้งรักษาเนี่ย
รักษาด้วย คุณพ่อน้ำพึ่งสนใจตัวนี้อันนี้คืออะไรล่ะคะ ขออนุญาตนะคะอันนี้คืออะไรล่ะคะเหมือนน้ำตาลทรายใช่ไหมเอ่ย
อันนี้ เขาเฮ็ดแล้วเด้นี่แม่บ้านเฮ็ดแล้ว
มันคือ ค่ะ
เฮ็ดแล้วปรุงแล้วก็เรียกว่า
ค่ะ
ส่งดื่ม
สมุนไพร
สมุนไพรส่งดื่ม
ค่ะ
เขาเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วกินได้รสนี่ มันมีอย่างแน่
ต้องกินทุกกับคู่นั่น
มันมี ปลาไหลเปียก
ปลาไหลเปียก
ค่ะปลาไหลเผือก
ปลาไหลเปียก
ฟ้าทะลายโจร
ผ้าลายโจร
ฟ้าทลายโจร
ราก30
ราก30
ไป
บานไฟ
อีบานไฟ
ว่านไพร
ครับ
ค่ะ
ไฟเหลืองไฟ
ไพรเหลือง
นี่ มหาเมฆบ้านมหาเมฆ
ว่านมหาเมฆนะคะ
ครับ นี่
บอระเพ็ด
บัวระเพชร
แทมแทม
บัวระเพชรครับ
ค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกคะนี่อันนี้
อันนี้เป็นคู่กันนี่ อันนี้ เขาเอิ้นว่า ก็ไส้ขาวนั่นแหละ
กระชายขาว
ไส้ขาวนี่ครับ
ค่ะอันนี้ตัวสำคัญใช่ไหมคะที่ว่าช่วยต้านโควิด
ครับนี่สำคัญเลยครับโควิด
ค่ะ
สำคัญเลยตัวโควิด
แล้วน้ำเพิ่งเห็นอันนี้อีกอันหนึ่ง
วันนี้
หนุมาน
หนุมานประสานกายครับ
หนุมานประสานกาย
หนุมานประสานกายนี่
ค่ะ
มันไป รักษา ปอด ครับรักษาปอดภายในปอดรักษาปอด ไอออกเป็นเลือด
ค่ะ
ปอดอักเสบปอดติดเชื้อ รักษาปอดเนาะ นี่ครับนี่
อ๋อค่ะ
เมื่อเขาซึ่งมีครับนี่ชื่อเขานี่
ค่ะมาเข้าสู่ตำรับของเขานะคะเฉพาะของที่ อำเภอหนองแสงนะคะของศูนย์สมุนไพรอันนี้ซึ่งสูตรนี้ได้มาจากไหนล่ะคะคุณพ่อ
สวัสดี ได้มาจากปูยา ปู พ่อผมเนาะ
ค่ะ
ปู คือว่าปูผมนี่เป็นหมอยา เป็นหมอยาสมุนไพรตั้งแต่ผมน้อยๆอยู่พุ่นเนี่ย
ค่ะ
แต่ผมมันเกิดพุ่นละ
ตับเนาะ
พ่อไปเอาไก่มาต้มใส่มันจะเป็นยังไง
แซ่บ
เดี๋ยวนะ ต้มไก่ต้องมีอะไรเพิ่มหรือเปล่า น้ำผึ้งจะได้นั่งทานตรงนี้ด้วยเลย ต้มแล้วนะคะได้ที่แล้วนะคะ1 ชั่วโมงค่ะ
ครับ
แล้วเราก็จะทำการกรองนะคะ
ครับ
ต้มแล้ว ที่เรามากระทั่ง
ไปใส่หมอนั่น ไอ้พอนั่นเพราะว่าจะได้
อยากลองชิมน้ำตอนยังไม่เคี่ยวเอ้ยยังไม่กวนจังเลยค่ะ
ได้ยืมซิมได้เอาจอบมาเนี่ย เอาจอบว่า
ผมอีหลี
ผมเป็นเลยมาแม่
ผมอีหลีก็ได้
ครับซิมของแท้เลยครับนี่
ค่ะ
ของแท้เลย
ขออนุญาตถอดหน้ากากนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าพิธีการชิมกันนิดนึง
ถ้าอันนี้
อันนี้เดียวพอนะคะนิดเดียว
ซิมน้ำมันก่อนเนาะ ถ้าซิมน้ำแล้ว
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
ซิมน้ำเอ้ย
ท่านว่าจะเอานี่ใส่ น้ำไหมคะ
เดี๋ยวขอชิมเพียวๆนิดนึง
เดี๋ยวก็เอาแต่น้ำไปก่อน
มันขมอีหลีบ่พอ
ของยีแท้เลยครับของแท้เลย เดี๋ยวจะเฝ้าใส่เลยเดี๋ยวถ้าซิมเอาที่สองไปซิมพุ่น ให้พุ่นมันแล้วซิมมันพุ่น มันซิมน้ำก่อน มันจึงแซ่
หอมเนาะ
ครับ แซ่บบ่ครับ หอมบ่
ขมอีหลี
ผมบ่ ผมเชื่อผมว่า
มันเข้าผมนะ
ขมแต่ดีนะ
ไม่ได้จับหมอ ผมเชื่อก็พ่อแหละครับ
เออหมอมาลิ้นลงเลย
ไม่อยากให้หวานมันสิถ้าเอาห่อเดียวเลยบอกค่ะหรือว่ามันเป็นเกล็ด มันเป็นเกล็ด อ๋อมันเป็นเกล็ดใช่ไหม
หวานมากก็ไม่ได้ หวานมากจะเป็นเหนียวเป็นธรรมดา หวานน้อยก็ไม่เป็นตัว
หยุด2 วัน พ่นยาฆ่าเชื้อ
นี่เริ่มตายแล้วไปดูเหรอ เป็นยังโอเคเลย กำลังจะผม โอเค
โอ้ยแม่นแล้วแม่นแล้วครับแม่นแล้วบาดนี้ นี่ได้แล้วครับ นี่รดน้ำเป็นตอน นี่ไปเลยบาดนี้ รดน้ำเป็นตอน เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ครับ ต้องให้หลายคน ซอยกันคนซอยกันนี่ ถ้าเจ้าฮ้อนบ่ได้
ค่ะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองแสงนะคะ 0818714580 แล้วก็ที่รองประธานกลุ่มนะคะ ก็คือคุณแม่สมรนะคะเบอร์โทรค่ะ
0823176158 ค่ะ
สุขภาพดีกันทั่วหน้านะคะ เย้